สวัสดีครับ ผมดีมจากตีลังกาดูหนังนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว Batman V Superman Dawn of Justice นะฮะ ก็ Batman V Superman Dawn of Justice เนี่ย เป็นหนังเรื่องที่ 2 ใน DC Film หรือจักรวาลหนังของ DC นะฮะ โดยที่ กำกับโดย Zack Snyder คนเดิมผู้กำกับ Man of Steel นะฮะ แล้วก็ Chris Terrio เนี่ยที่เป็นมือเขียนบทจาก Argo ก็มาเขียนบท Batman V Superman นะฮะ ต้องบอกตรงนี้ให้เข้าใจว่าผมไม่ชอบ Man of Steel เลย คือผมมองเห็นอะไรที่มันดี แต่ภาพรวมหนังอะผมว่ามันเละเทะ คือผมไม่เข้าใจว่าหนังมันจะสื่ออะไร มันจะพยายามเล่าอะไรเกี่ยวกับ Superman ให้เราเข้าใจ ว่ามันจะพูดถึงอะไรกันแน่ เพราะผมมองว่าไอ้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนสำคัญมากของหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างน้อยก็ภาคแรกทุกเรื่อง อย่าง Spider-Man ของแซมไรมี่ที่มันประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไร เพราะ core มันคือพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง หนังก็เล่าอยู่ใน core ของมันตรงนั้นน่ะหรืออย่าง Iron Man ภาคแรกที่มันประสบความสำเร็จแล้วเป็นหนังเปิดจักรวาลมาเวลเนี่ย ก็เพราะมันเป็นเรื่องของการคนที่พยายามจะแก้ไขอดีต แก้ไขสิ่งที่รู้สึกผิด คือโทนี่สตาร์คสู้กับอดีตตัวเองทั้งเรื่อง คือมีแต่วายร้ายก็คือแต่จริงๆเป็นวายร้ายจากอดีตเขาที่เขาสร้างมันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้น ผมว่าผมชอบแกนเวลาหนังมันมีแกน core ที่สำคัญแบบนี้ผมจะชอบมาก ไอ้ Man of Steel เนี่ยมันไม่มีตรงนี้เลย มันทำให้ผมรู้สึกมันยากที่จะชอบมันมีฉากแอคชั่นอะไรก็เหอะ แต่ในส่วนของ Batman v Superman เนี่ยที่ผมคิดว่ากระแสหลายคนบอกเฮ้ยไม่ชอบ แต่ผมก็กลับชอบมันมาก คือใช้คำว่าชอบมากได้เลย เพราะว่า ไม่ใช่ผมมองไม่เห็นข้อเสียมันนะ คือผมมองข้อเสียของมันเยอะแยะ ผมมองเห็นบทที่มันไม่ make sense การตัดต่อที่แบบดูโดดไปโดดมา การกำกับที่ควรจะทำให้เรารู้สึกมากกว่าเข้าใจแบบนี้ แต่มันดันได้อะไรที่ Man of Steel ไม่ได้ ก็คือหัวใจ หัวใจหรือ core ที่ Batman เอ้ยที่ Spider-Man มีที่ Iron Man มี คือเราได้เห็น Batman ที่โกรธ Batman ที่ เข้าใจว่าความรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เขาแบบ เขาเข้าใจเขามีพลังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกอย่างมีความมั่นใจมาเห็นวันหนึ่งที่เขาแบบเห็นอะไรที่มากกว่านั้น แล้วมันหมดพลังอะ อะไรเหมือนทุกอย่างที่เขาวางแผนมาทำงานในกอตแฮมมา 20 ปีเขาวางแผนทุกอย่างเขาอยู่ในอะไรอยู่ในกำมือเขาอะวันหนึ่งมันหลุดออกไปแล้วเขาเจออะไรที่มันแบบ ให้เขาควบคุมไม่ได้จริงๆมันโกรธแล้วมันก็แบบเฮ้ยเราต้องหยุดไอ้หมอนี้ให้ได้จริงๆ แล้วก็มี Superman ที่ต่อยอดมาจาก Man of Steel ที่เป็น Superman ที่ ไม่ใช่แบบคนที่แบบตัดสินใจถูกต้องทุกอย่างมันเป็น Superman เป็นมนุษย์อะซึ่งบางครั้งเราลืมไปว่าเขาก็เป็นมนุษย์เขาเป็นเด็กชายจากแคนซัสเขาโตอยู่บนโลกนี้เขาไม่ได้มาจากเอเลี่ยนเมื่อ 2-3 ปีก่อนเขาโตอยู่บนโลกเขาเพิ่งเรียนรู้การเป็นเอเลี่ยนเพราะฉะนั้นมีความเป็นมนุษย์อยู่สูงมาก คือมีความผิดพลาดความรู้สึกผิดบาป แล้วผมชอบคือ การตัดสินใจให้ Superman ไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบขนาดที่ว่าเฮ้ย ถ้าเพื่อโลกกับตัวเราหรือคนในครอบครัวที่เรารักอะ Superman สามารถตัดสินใจได้เป็นโลกได้เลยไหม Superman คนนี้ ไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งผมรู้สึกมันเป็นเสน่ห์และความกล้าของ DC ที่สามารถผลักดันตัวละครนี้มาเป็นแบบนี้ แล้วพอสองคนนี้มาเจอกันอะ คือผมมาถึงกลางแบบองค์สองรู้สึกเฮ้ย เขามาเจอกันแล้วมันจะอยู่ยังไงเพราะผมดูไปผมฉายแอคชั่นดูไปผมรู้สึกเฮ้ยผมมองไม่ออกผมเดาไม่ได้เลยอะว่า Batman จะหยุดได้ยังไง Superman จะหยุดได้ยังไงมันหนังมันเลยเถิดไปตรงนั้นอะ แล้วปมเนี้ยพอมันคลี่คลายออกมามันโคตร work เลยสำหรับผม คือมันเป็นการใช้ปมหลักของตัวละคร จริงๆคือทั้งปมหลักของใน comics และปมหลักรองหลักในหนังเนี่ย ถูกหยิบมาใช้ คือไม่ใช่ปมหลักเฉพาะ Batman v Superman นะเป็นปมหลักใน Man of Steel ก็ถูกหยิบมาใช้คือเป็นผมเลยอ๋อมันคือปมนี้ที่หนังเล่าต่อจาก Man of Steel มันคือปมนี้จริงๆแล้วพอมันถูกใช้ปุ๊บมัน work แล้วมันก็คลี่คลาย ทุกๆอย่างออกมาให้มันออกมา work แล้วมันเป็นอะไรที่หนังอะเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตั้งแต่แรกคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมดูในโรงผมรู้สึกเฮ้ยจะเล่าปมนี้ทำไมจะเล่าย้ำทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจตัวละครนี้มากยิ่งขึ้น แต่พอมาถึงไอ้ตรงเนี้ยที่หนังคลายปมด้วยวิธีเนี้ยไอ้ที่เล่ามาที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เฮ้ยมันโคตรมีประโยชน์มันส่งอะไรทุกอย่างมาให้สู่ moment นี้ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกแบบ เฮ้ยมัน work ก็มันเยี่ยมมากอยู่แบบอยู่ในโรงผมมีความรู้สึกแบบ อยากลุกขึ้นตบมือให้เลยว่ามันแบบโหมันยอดเยี่ยมจริงในการคลี่คลายปมเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราเดินเดินแล้วก็โปรยเศษผลไม้เศษเม็ดผลไม้ไปแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจโปรยเหมือนโปรยหลอกๆปุ๊บแต่วันนึงมันกลายเป็นต้นไม้ที่มันให้ผลออกมาที่ดีที่สุดในเรื่องอ่ะผมรู้สึกแบบโหมันร้ายกาจในแง่นี้มาก แล้วผมมองว่านั่นคือความประหลาดของ Batman v Superman นะฮะคือ มันชอบมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบในตอนต้นเรื่องแล้วมันถูกเอามาใช้ให้พลิกไปพลิกมาจนมันทำให้อีกเรื่องหรืออีกปมหนึ่งอ่ะมัน work อีกตัวอย่างที่ผมจะยกพอจะยกได้มันคือสกอร์หรือดนตรีประกอบเนี่ย ผมดู 90% อ่ะผมไม่ชอบ เพราะมันเอะอะมาเทิงคือแบบตื้อแบบเสียงมันแบบพยายามจะ epic ตลอดเวลาซึ่งมันไม่จำเป็นต้อง epic ตลอดเวลานึมันต้องมีช่วงผ่อนมาก ซึ่งช่วงผ่อนของหนังอ่ะมันดันเป็นช่วงที่การคือใช้ธีมของ Superman ใน Man of Steel ที่ชื่อว่า This is Clark Kent นะฮะซึ่งเป็นธีมที่ผมใช้ประกอบ การรีวิวนี้นะฮะมันจะเป็นช่วงแรกของธีมนั้นที่เป็นเสียงเปียโนแล้วมันจะรู้สึกเหมือน มันชิลมันแบบสบายกว่าเสียงแบบตื้อๆๆที่มันอัดกันมาทั้งเรื่องอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ Superman อะโผล่มารู้สึกแบบเราเห็นถึงความหวังเรารู้สึกผ่อนคลายมากกว่าธีมของเล็กซ์ลูเทอร์ธีมของเล็กซ์ลูทอร์ธีมของ Batman อะไรคนอื่นหรือตัวละครอื่นมันถูกใส่เข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกชิลรู้สึกเฮ้ยมัน เหมือนมัน work กว่ามันทำให้เรารู้สึก Superman โผล่มาแล้วรู้สึก happy กว่าตัวละครอื่นโผล่มารู้สึก มีความหวังอะอย่างนั้นในตัวเรารู้สึกผมเป็นการใช้เพลงประกอบที่ดีไม่รู้มันฟลุกหรือเปล่านะ และอีกคนที่ต้องชมมาพอกันคือดนตรีประกอบของกากาดอทหรือว่า Wonder Woman นะฮะซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ฮันซิมมอนแต่มันจะเป็นฮันซิมเมอร์ไม่ใช่ฮันซิมเมอร์แต่ต้องเป็นคุณจักกี้ ที่ทำประกอบแล้วกันผมรู้สึก มันดูดิบกว่ามันมีความดิบมันมีความเถื่อนมากกว่าแล้วมันก็ถูกใช้ในตอนที่ Wonder Woman สู้นะก็ผมรู้สึกว่ามันส่งเสริมความรู้สึกแตกต่างให้กับตัวละคร Wonder Woman แล้วด้วยวิธีเธอสู้มันยิ่งทำให้เรารู้สึก เข้าชอบดนตรีตรงนี้แล้วยิ่งรู้สึกโอ้โหเธอแม่งมันจริงๆอ่ะ อีกหนึ่งความบ้าบิ่นของมันในเรื่องนี้ก็คือ บางฉากเนี่ยมันไม่ใช่แฟนของ comics คือมันไม่อธิบายอะไรเลยคือมันไม่อธิบายเท่าที่ควรคือถ้าคุณไม่ใช่แฟน comics คุณจะแบบ what the heck มันเล่าอะไรของมันและฉากนี้แล้วมันก็ไม่ได้ผลิดอกออกผลในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคือมันคงไปผลิดอกออกผลใน Justice League ในอนาคตแหละ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันบ้ามากที่มันกล้าทำอะไรอย่างนี้คือ มันใส่เข้ามาแล้วมันก็ไม่อธิบายแล้ว ผมชอบบางอันแต่บางอันอะผมรู้สึกว่ามัน เหมือนโฆษณา tie-in อะคือมันไม่ได้มีความศิลปะในการเล่าเรื่องเลยคือมันเหมือนว่าอยากใส่ก็ใส่แล้วก็ใส่เข้ามาแล้วก็หนังก็เสียเวลาในการ introduce อะไรแบบนี้แบบ อยู่เกือบ3นาทีมั้งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันควรจะมีวิธีที่เล่าเรื่องได้เป็นศิลปะมากกว่านี้เล่าเรื่องได้ฉลาดกว่านี้อันนี้ผมรู้สึกมันขี้เกียจเลยผมรู้สึกได้ถึงความขี้เกียจแบบโอ้ไม่รู้จะเขียนอะไรวะไม่รู้จะทำอะไรวะกูเอาแบบนี้ละกันแบบง่ายดีซึ่งผมรู้สึกแบบนั้นแล้วผมรู้สึกแบบผมโดนดูถูกอะแล้วผมรู้สึกไม่ชอบเลยในที่มันใช้วิธีนั้นฮะ ที่ความผิดหวังของผมนะนอกจากในเรื่องบทเรื่องอะไรพวกนี้แล้วคือฉากแอคชั่น คือฉากแอคชั่นที่หนักผิดหวังคือฉากแบทโมบิล คือไม่รู้ว่าผมชินกับการอยู่กับไตรภาค The Dark Knight หรือเปล่านะผมรู้สึกว่าแบทโมบิลนั้นมันรู้สึกเหมือนมันเป็นแบทโมบิลจริงๆที่ไล่ล่าจริงทุกครั้งที่รถมันกระโดดทุกครั้งที่รถมันชนมันรู้สึกเหมือนเราเห็น ไฮดรอลิกเห็นการกระแทกมัน เวลาชนหินแล้วรู้สึกมันชนหินมันทะลุหินจริงๆ แต่พอ Batman ในภาคนี้มันรู้สึกเหมือนเป็นรถทามิยาแล้วมันก็วิ่งไปวิ่งเร็วชนอะไรมันก็ไม่รู้สึกมันรู้สึกเหมือนเป็น CG ไปหมดรู้สึกเหมือนไอ้ชนนู่นก็รู้สึก CG ไอ้นี่ก็รู้สึก CG มันแล้วรถมันก็แบบเหมือนเบาๆไม่ได้รู้สึกแบบ มีความแรงมีแรงกระแทกมหาศาลที่สามารถทำทะลุไอ้นั่นได้จริงทะลุนู่นได้จริงมันไม่รู้สึกอย่างนั้นฉากระเบิดก็รู้สึกเหมือน เป็นแค่ CG คือผมไม่รู้มัน CG หรือเปล่านะคือถ้ามันไม่ CG แล้วมันทำออกมาให้รู้สึก CG อย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าหนังไม่ประสบความสำเร็จในทำให้เราเชื่อ ได้เลย ซึ่งไอฉากขับรถที่ดีที่สุดเป็นฉากขับรถตอนต้นเรื่อง ที่บรูซเวนพยายามจะเข้าเมืองไอฉากนั้นเป็นฉากที่ผมตื่นเต้นมากที่สุด คือรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนมันจริงมันอยู่ในสถานการณ์จริงแล้วมันก็ต้องหลบหลีกจริงๆเพราะมันเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถแบทโมบิลที่แม่งชนแหลกได้เลยมัน เราจะสนุกกับอะไรเล็กๆน้อยๆกันมากกว่าฉากที่ควรสนุก ที่ฉากที่ผมรู้สึกว่ามัน ทำออกมาได้แย่พอกันก็คือฉากต่อสู้กับ กับลูกน้องตัว Batman สู้กับลูกน้องผู้ร้ายตัวกับลูกกระจอกผู้ร้ายซึ่ง มันมีอยู่ในตัวอย่าง3นะซึ่งอันนั้นผมดูตัวอย่าง3แล้วผมรู้สึกโหมัน smooth มากภาพมันใหญ่มันเล่าเรื่องด้วยภาพดี มากครับมันกลายเป็นฉากตื่นเต้นมากแต่พอดูในหนังจริงมัน การตัดต่อมันทำร้ายอ่ะคือแทนที่จะเห็นเป็น เหมือนกับว่า long shot ที่แบบโหสู้กระโดดไปกระโดดมาต่อยคนนี้ตรงนั้นแบบชัดเจนไม่มันดันแบบถูกตัดด้วย close up บางทีก็ close up แล้วก็ตัดเป็นภาพใหญ่ มีคือภาพใหญ่แล้วที่เราเห็นก็คือในตัวอย่างนั่นแหละนอกนั้นก็จะเป็น close up แบบสู้ใกล้ๆเห็นครึ่งหน้าตัวมัน ไม่ work อะหรือแม้แต่ฉาก Batman สู้อันอื่นในความฝันมันก็ดูแบบช้าอืดอาดยืดยาดมันไม่รู้สึกว่ามันเร็วมันสนุกมันรุนแรงอย่างที่ เห็นในตัวอย่างเลยมันดันกลายเป็นอะไรอย่างอื่นที่แบบช้าบ้าง ตัดฉับบ้างหรือแม้แต่ close up จนดูไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆซึ่ง ผมรู้สึกว่าแบบเชี่ย มันเกิดก่อนจากการผิดพลาดนั่นแหละอยากให้ได้เมียพี่จอร์จมิลเลอร์จาก Mad Max มาตัดให้จริงๆว่าโหการตัดฉากแอคชั่นที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นนะ อยากอีกเรื่องนึงก็คือเข้าใจว่าบางคนรู้สึกว่าฉาก Batman Superman สู้กันเนี่ยมันน้อยไปหน่อย ส่วนตัวผมไม่ได้ ผมพอใจกับฉากนั้นผมเข้าใจว่าผมรู้สึกว่าไม่มีการวางแผน Batman เป็น Batman จริงๆ Batman ถ้าสู้ Superman ผมรู้สึกโอเคเขาก็ต้องสู้แบบนั้นแหละ ซึ่งผมรู้สึกมัน work แล้วเขาเข้าใจนะว่าคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันชื่อ Batman V Superman Dawn of Justice มันก็จะเป็น Batman สู้กับ Superman เยอะๆสิไม่ใช่ว่าน้อยแบบนี้ซึ่งผมรู้สึกว่า มันต้องมี introduce อะคือ เราก็ต้องเข้าใจนะว่าหนังอะมันไม่ใช่แค่มหรสพทางการสายตามันถ้าคุณไม่ได้มี set up ดราม่าไม่ได้มีการ set up เขาเรียกไง set up เรื่องราวขึ้นมามันไม่มีประโยชน์นะครับคือไม่งั้นมันก็เป็นแค่ เหมือน Transformer อ่ะไม่คุณรู้สึกเหมือนคุณดู Transformer แล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลยมันแค่หุ่นยนต์สู้กันเพราะว่ามันไม่แค่ visual noise เพราะคุณไม่ได้มีความรู้สึกทางอารมณ์เชื่อมต่อกับมันคุณไม่รู้สึกว่า Batman ต้องเสียอะไรคุณไม่รู้สึกว่า Superman ต้องแลกอะไรมาเพื่อมาสู้กันเพื่ออะไร ผมรู้สึกว่าไอ้ดราม่าพวกนี้ที่อยู่ในตอนต้นเนี่ยมันส่งเสริมให้ฉากแอคชั่นเนี่ยมันมีความหมายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้แอคชั่นตอนแรกเลยมัน ก็เป็นแอคชั่นเฉยๆอ่ะ ก็จะมันแค่ทางสายตาแต่ว่าทางอารมณ์มันไม่ได้ถึงตรงนี้แล้วก็พอการคลี่คลายมันก็จะไม่คมคายแล้วก็ impact เท่านี้ ก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่า หนังส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนขององค์3ผมคิดว่าผมจะน่าผิดหวังมากพอเราดูตัวอย่างที่2แล้วเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ชอบ แต่พอดูจริงแล้ว ผมกลับรู้สึกว่าโอเคผมชอบ คือตัวละคร Doomsday ก็ออกมาตึกออกมาแบบไม่สมเหตุสมผลที่สุดในจากที่เขาคิดได้เลย แต่พอมันออกมาสู้แล้วรู้สึกว่าโอเค เราเห็น Batman Superman สู้วันดี้สู้แล้วรู้สึกโอเค มันสนุกรู้สึกว่าโอเคต้องสู้กันแบบนั้น Batman สู้ด้วยวิธีของ Batman ซึ่งผมว่าโอเคมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว Superman สู้กับ Superman และธีม Superman ที่ถูกเอามาใช้ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมัน ทรงพลังเหลือเกิน แล้วหนังก็เลือก จะจบแล้วก็เดินไปในเส้นทางที่น่าสนใจมากว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปใน Justice League มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในหนังวันดี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในหนังเดี่ยว Batman ซึ่ง ผมรู้สึกโอ้โห น่าสนใจน่าสนใจว่าทิศทางของหนังจะเดินต่อไปยังไงอีกนะฮะ ในแง่ของอนาคตจักรวาล DC ผมว่าหนังสอบผ่านได้ง่ายๆเลยเพราะผมรู้สึกทั้ง Batman Superman วันเดอร์วูแมนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี คืออาจจะไม่ได้มีแบบ outstanding อะไรจี๊ดอะไรมาก แต่ว่ามันก็เป็นตัวละครที่เราสนใจอยากจะรู้และบทสนทนาสุดท้ายของ Batman กับวันดี้ก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ กำลังจะตามมานะ ส่วนตัวผมมองว่า Man of Steel เนี่ยBatman v Superman Man of Steel เนี่ยเป็นหนังภาคต่อกันแบบตรงๆ รู้สึกว่า มันคือการเล่าชีวิตของ Superman องค์ที่ 1 องค์ที่ 2 แล้วก็อาจจะเป็นบทสรุปในองค์ที่ 3 ซึ่งผมรู้สึกตื่นเต้นกับ Justice League มากกว่า ผมตื่นเต้น กว่าตอนที่ผมตื่นเต้นกับ Man of Steel ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของ Man of Steel ที่มันต้องเล่าให้ Superman คนอย่างเงี้ยมัน make sense และยิ่ง Batman v Superman มันก็ยิ่งรู้สึกว่าโอเคปมนั้นถูกแค่คนอย่างเงี้ยมันยิ่ง make sense เข้าไปอีกแล้วหลอกว่าบทที่ 3 เนี่ย หนังจะเล่นยังไง จะเล่ายังไง แล้วก็พาเราไปอยู่ตรงไหน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า ที่มาเวลที่จะธานอสเตนอสจะมาซะอีกนะฮะ ก็ นั่นแหละครับคือทั้งหมดแล้วก็ผมจะให้คะแนน Justice League เท่ากับ 7.5 เต็ม 10 นะฮะ ก็อย่างที่บอกมันมีข้อเสียเยอะแยะมากมาย แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายมากแบบโอ้ดูแล้วอ้วกจะแตกแบบที่หลายๆคนรู้สึกนะฮะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณที่ชมนะฮะ สามารถกด Subscribe เราได้กดไลค์นะ หรือมีความเห็นใดๆเกี่ยวกับ Man of Steel ที่เอ้ย Batman v Superman นะครับ ที่ไม่เหมือนผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมตอบแน่นอนนะ อาจจะช้าเร็วอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย